นี่ไงท่านผู้ชมเนี่ยนะมันอยู่นี่มันอยู่นี่โอ้โหโอ้โห ไอ้ควาย โปรแม่งเอ้ยเจอโปรอีก ยิงกูนัดเดียวกูแตกเลยปากดีจังเลยปากดีจังเลยเล่นไม่เก่งจริงแล้วชอบมาปากดีกับกูเหรอฮะ จะบอกให้ ไม่มีคนเล่นเกมนะเก่งเท่าผมอีกแล้วฮะไปหาดูช่องไหนก็ไม่มีคนเล่นเก่งเท่าผมแล้วผมนี่เก่งที่สุดในประเทศไทยแล้วครับเกมนะบอกได้เลย ใครๆก็ต้องการตัวผมตอนเนี้ยขนาดนักแข่งอีสปอร์ตต้องการตัวผมไปแข่งเกมนี่เลยจะบอกให้แต่ผมปฏิเสธไปนะครับเออพอดีไม่อยากเอาฝีมือของผมเนี่ยไปทำร้ายใครนะครับพอดีมันเก่งเกินนะ ดูเพชรผมนี่ผมมีโคตรเยอะตอนเนี้ยโอ้โหเพชร บ้านรวยครับพอดีแม่ตามใจครับแม่ให้ตังค์เติมเกมวันละหนึ่งแสนบาทนะโอ้ไม่อยากจะคุยนะฮะเออผมว่าทุกคนอาจจะได้ตังค์วันละสิบบาทยี่สิบบาทเออก็จอกผมได้ตังค์เป็นห้าหมื่นเป็นแสน <laughs> ไม่อยากจะคุยอยู่เฮ้ย ชุดนี้ผมอยากได้มากเลยทำไงถึงจะได้วะมันต้องซื้อเหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ ระบบแจ้งเตือนคุณมี diamond ไม่พอแล้ว diamond ผมไม่พอได้ไงวะผมเพิ่งเติมเกมไปห้าหมื่นบาทเมื่อกี้ เฮ้ย จี เอ็ม ใครเชิญมาอีกวะไอ้นี่กระโปก จี เอ็ม ถ้าดูคลิปนี้อยู่นะรีบแก้ไขนะดูดิ เอ้าแล้วทำไมเพชรผมมีแค่นะโอ้ระบบบั๊กว่ะโอ้ ทำไมทำแบบนี้ จี เอ็ม จี เอ็ม ทำไมทำแบบนี้แล้วต่อยเลยรีบแก้ไขนะ จี เอ็ม ถ้าไม่แก้ไขนะผมเติมเพชรไปห้าหมื่นเนี่ยเพชรไม่เข้าอ่ะโอ้ มาเดี๋ยวลงแรงโชว์ไอ้พวกเด็กกระโปงก่อนนะฮะมันจะได้หยุดปากดีสักทีฮะ มาผมเอาจริงแล้วตอนนี้เดี๋ยวดูเลยฮะ ยิงนัดเดียวหัวแตกทุกตัวฮะคอยดูเลยแล้วกันผมยิงแม่นแค่ไหนผมเล่นในโทรศัพท์แล้วตอนนี้เออโทรศัพท์ผมก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่ารุ่นอะไรนะฮะ iPhone ยี่สิบนะฮะเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลยนะตอนนี้ผมมีคนแรกในประเทศไทยนะเครื่องนะเห็นปะอ่าคอยดูแล้วกันผมจะเล่นเก่งแค่ไหนมาผมเล่นในโทรศัพท์แล้วผมบอกก็เลย แล้วหยุดปากดีกับผมอีกนะไอ้พวกเด็กกระโปรงทั้งหลายอ่ะ โอเค มา ได้เวลาที่ต้องเอาจริงละ มันจะรู้กันสักทีว่าใครคนจริงครับในประเทศไทยอ่ะฮ่ามา เดี๋ยวผมต้อง สังเกตนี่ตรงตรงนี้นะลง ตรงนี้ตรงนี้มันมีเหรอวะ เดี๋ยววะลงดีลงดีเดี๋ยวไปหนึ่งไปหนึ่งเดี๋ยวมันเจอผมไอ้พวกที่ลงก่อนผมบอกเลยโคตรโง่โคตรควายนะฮะเออเดี๋ยวคอยดูคอยดูเนี่ยไอ้พวกที่มันกระโดดลงไปก่อนเนี่ยไอ้พวกโง่ทั้งนั้น <laughs> มันควาย <laughs> นี่ผมลงตรงนี้มันต้องลงตรงนี้ท่านผู้ชมผมบอกไว้เลยฮะลงตรงผมมาชนะทุกราย โอเคฮะนี่โอ้โห ปืนเต็มเลยสวยสวยสวยโอ้โห เอ เค เอ เค เอ เค สุดยอดสุดยอดท่านผู้ชมดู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  เดี๋ยวสังเกตการณ์ก่อนมีคนหรือเปล่า ไอ้แถบนี้มันไม่มีคนกล้าลงว่ะเวลาผมมาลงนะส่วนมากมันจะกลัวผมนะเว้ยเออ <laughs> เห็นปะมันกลัวผมเว้ยเออมันไม่กล้าลงตามผมเลยอ่ะโอ้โหปืนเต็มเลยว่ะ ของจริง